ครับผม มาดูต้นกระท่อมต้นนี้ครับ ต้นกระท่อมเสียบยอด บนตอต้นกระทุ่มครับ ดูกิ่งเขาแตกแขนงออกมาครับ ถึงกิ่งเขาแตกออกมาได้ ผมก็ไม่เคยตัดออกครับ ครับ เสียดาย ครับ ผมจะไม่ตัดเลย ยิ่งแตกกิ่งออกข้างล่างครับ จะทำให้ใบของเขาเยอะครับ แล้วใบของเขาไม่ใหญ่ครับ แตกออกเยอะเลยครับ ผมไม่เคยแต่งครับ ยิ่งกิ่งเขาออกมากยิ่งดีครับ ใบเขาก็เยอะ ครับ ดูกิ่งนี่ครับ ผมภูมิใจที่ผมทำเองเสียบเองครับ รู้ครับว่าต้นของเขาจะเป็นแบบไหนครับ แต่ปุ๋ยนี่ผมก็ขี้งัวนี่ผมก็ใส่ตั้งนานแล้วครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้ง เขาก็ยังเขียวเหมือนเดิม เขียวครับ ต้นกระท่อมเสียบยอด อีกต้นหนึ่งครับ ที่ผมไม่เคยแต่งกิ่งเลย ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูครับ ไม่เคยแต่งไม่เคยตัด เขาจะออกกิ่งตรงไหนก็ปล่อยเขาครับ ผมเสียดาย แต่มันก็ได้ผลดีครับ เดี๋ยวเขาจะทำให้ต้นของเขาสูงครับ ในเมื่อเขามีกิ่งออกข้างล่างเยอะๆครับ ต้นไม่สูงด้วย สมบูรณ์ทุกกิ่งครับ วันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆชมต้นนี่ครับ ผมมีอยู่อีกหลายต้นครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ผมก็มีการปลูกการเลี้ยงหลายอย่างครับ อาชีพเสริมของผมก็คือครับ เลี้ยงหนูครับ เลี้ยงหนูพุกครับ นอกจากชอบต้นกระท่อมครับ แล้วก็มีพวกต้นไม้หลายอย่างครับ พืชครับหลายอย่างนี่ครับ อันนี้คือโรงหนูผมครับ เป็นอาชีพเสริมครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เลี้ยงแบบบ้านๆครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจครับ ก็กดถูกใจไปครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบ่อหนูครับ ที่ผมเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมครับ แต่การเพาะการชำการเสียบกิ่งเสียบยอดนี่ผมก็ชอบเป็นพิเศษครับ ตั้งแต่เขายังไม่ปลดล็อกนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอด ชอบการเกษตรครับหลายอย่างครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยครับ คนอีสานคนนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ